ใบเฟิร์นพัสกรแฉวีรกรรมรักเก่า ล่าสุดรายการ Take Me Out Thailand ต้อนรับหนุ่มโสดอารมณ์ดีลีลาเยอะอย่างเคนฮาเซกาวะหรือว่าเคน The Comedian หนุ่มสายมูที่ตอนนี้ผันตัวเปิดสำนักเป็นอาจารย์สักยันต์สักลายมือลงหน้าทอง แล้วก็ยังชอบธรรมะแล้วก็ชอบการสวดมนต์เป็นชีวิตจิตใจ หนุ่มเคนเนี่ยได้เผยเรื่องราวชีวิตส่วนตัวผ่านทางรายการ ให้บรรดาสาวโสดได้รับรู้ แล้วหนึ่งสิ่งสำคัญที่เป็นปัญหาใหญ่ ๆ เลย ก็คือเรื่องการขับถ่าย เป็นคนที่กินอะไรก็ถ่ายออกมาไวมาก แล้วก็ไม่สามารถอั้นได้ แม้แต่อยู่บนรถอยู่บนถนนเนี่ยยังเคยปล่อยหนักมาแล้วเลย จนเจ้าตัวมองว่าเป็นเรื่องปกติ งานนี้นาเน็กพิธีกรรายการก็ได้งัดหลักฐานเด็ด เป็นบุคคลที่เคยอยู่ในเหตุการณ์ แล้วก็เคยเห็นพฤติกรรมเหล่านี้คาตาเลย นั่นก็คือนักแสดงสาวอย่างคุณใบเฟิร์นพัสกร อดีตคนรักเก่านั่นเอง โดยสาวใบเฟิร์นได้เล่าว่า เคนเนี่ยเป็นคนที่มีระบบขับถ่ายที่แย่มาก ยังมีภาพความทรงจำแบบไม่ลืมเลยนะ คือระหว่างที่ขับรถอยู่ขึ้นบนทางด่วน จู่ๆเคนเนี่ยก็ปวดท้องหนักมาก และที่โชคร้ายก็คือดันเป็นรถของเฟิร์น จึงกำชับว่าอย่าให้เลอะรถนะ แถมยังต้องเปิดกระจกให้ลมเข้ามาด้วย นั่นก็เป็นเหตุการณ์ที่จำไม่ลืมเลยจริงๆ